เสร็จแล้วนะครับ ตัดขนสั้นให้ ลดปัญหาเรื่องขนหลุดร่วง ขนพันกัน ลดการสะสมความร้อนในร่างกาย ลดการสะสมเห็บหมัด ลดการสะสมความอับชื้นที่ทำให้เกิดกลิ่นอับ รวมทั้งผื่นแดงผื่นคันต่างๆด้วยนะครับ พี่ช่างแช่เป็นแชมพูสูตรสมุนไพร ช่วยลดพวกผื่นแดงผื่นคันนะครับที่อยู่บนผิวหนังของน้อง แล้วก็ลดเห็บหมัดที่อยู่บนตัวน้องได้ด้วยนะครับ ตัดขนสั้นให้แล้วดูแลง่ายครับ อาบน้ำเป่าขนให้ไว แปรงขนได้อย่างทั่วถึงนะ อาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตร ม.ขอนแก่นครับ 0866404443 รายได้ส่วนหนึ่งเราใช้ในงานจิตอาสาตัดขนให้กับสุนัขจรแมวจรในมูลนิธิต่างๆนะครับ อนุโมทนาบุญร่วมกันครับ เพราะว่าขนที่หลุดร่วงมามันจะมีเยอะในช่วงที่อากาศร้อนๆแบบนี้นะครับ ทำให้แอร์ตันหรือว่าเข้าไปติดเสื้อผ้าเข้าไปในจมูกเราทำให้เป็นภูมิแพ้ได้นะ ทำให้น้ำมูกไหลได้ โอเคครับ อาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอน เดี๋ยวกลับมาดูกันนะครับ ตัดขนเสร็จแล้วเป็นยังไง ช่างตัดแต่งขนบริเวณอุ้งเท้าไว้ด้วยนะครับ เพื่อที่จะลดความอับชื้นนะครับกำลังตัดขนที่ตัวน้องอยู่นะ เป็นทรงขนสั้นดูแลง่าย ลดปัญหาเรื่องขนหลุดร่วงขนพันกัน ลดการสะสมความร้อนในร่างกาย ลดการสะสมเห็บหมัด ลดการสะสมความอับชื้นที่ทำให้เกิดกลิ่นอับแล้วก็ผื่นแดงผื่นคันด้วยนะครับ พี่ช่างตัดแต่งขนให้น้องนะครับ เป็นทรงขนสั้นนะครับ จะได้ดูแลง่าย ลดความร้อนสะสมในร่างกาย ลดการสะสมเห็บหมัด ลดการสะสมความอับชื้นที่ทำให้เกิดกลิ่นอับ แล้วก็ผื่นแดงผื่นคันนะครับ เดี๋ยวเราจะพาน้องไปอาบน้ำแช่เป็นแชมพูสูตรสมุนไพรดูแลสุขภาพผิวหนังและขนให้กับน้องนะครับ จะได้ลดเห็บหมัด ลดผื่นแดงผื่นคันนะครับ จากการที่มีเห็บหมัดแล้วก็ผื่นแดงผื่นคันจากความอับชื้นนะครับ เพราะน้องมีแผลจากความอับชื้นด้วยนะ เห็นไหมนะครับ เดี๋ยวพี่ช่างจะแช่เป็นแชมพูสูตรสมุนไพรช่วยปรับสภาพผิวหนังและขนช่วยลดผื่นแดงผื่นคันให้นะครับ จะได้สบายตัวอาบน้ำตัดขนร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนในสวนเกษตร ม.ขอนแก่นครับ หรือดูการสะบัดเบงวีพี่ช่างรับหมดนะ มีบริการรับส่ง มีบริการกำจัดเห็บหมัดนะครับรายได้ส่วนหนึ่งเราใช้ในงานจิตอาสาตัดขนให้กับสุนัขจรแมวจรในมูลนิธิต่างๆนะครับอนุโมทนาบุญร่วมกันครับ เรากำลังอาบน้ำแช่เป็นแชมพูสูตรสมุนไพรให้กับน้องนะครับ เพื่อที่จะเอาเห็บหมัดออกจากตัวนะครับ จะได้ลดผื่นแดงผื่นคันดูแลสุขภาพผิวหนังและขนให้กับน้องด้วยครับ ถ้าสนใจผลิตภัณฑ์แชมพูสูตรสมุนไพรของทางร้านน้องหมาน้องแมวซาลอนติดต่อได้นะครับ ช่วยลดผื่นแดงผื่นคันช่วยปรับสภาพผิวหนังและขนแล้วก็ช่วยกำจัดเห็บหมัดออกจากตัวน้องได้ด้วยครับ